ซิว ซิว ทำไมซิวยังเล่นตุ๊กตาตัวนี้อยู่อีกอะลูก พ่อบอกแล้วไงว่าให้ทิ้งไปเดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่
แต่ว่ายายเป็นคนซื้อให้
แล้วไง มันเก่าแล้วก็ทิ้งไปเถอะ ซิวอย่าดื้อ ออกมา
ทำไมทำกับลูกแบบนี้อ่ะ
ก็แค่ตุ๊กตา ทิ้งไปเถอะ จะเสียดายทำไม
ไม่เป็นไรนะซิว
ทำไมพ่อต้องเอาไปด้วย หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เรากลับไปอยู่กับยายได้ไหม
เข้ามาได้เลยครับ ได้ครับได้ครับ อ้าวพึ่ง ไม่ได้เจอกันนานเลย มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือ เพิ่งอยากกลับมาเรียนต่อค่ะอาจารย์
อาจารย์ดีใจนะที่เพิ่งเลือกกลับมาเรียนต่อแต่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
คือเพิ่งรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองกำลังหลงทาง ตั้งแต่แต่งงานชีวิตเพิ่งก็เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ ไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ เพิ่งแค่อยากมีอนาคตที่ดี
แล้วสามีพึ่งล่ะเขาโอเคหรือเปล่า
เพิ่งยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเขาเลยค่ะ
อาจารย์ก็อยากให้พึ่งกลับมาเรียนนะ แต่พึ่งเองก็ต้องแน่ใจว่าตัวเองพร้อมแล้วจริง
ค่ะอาจารย์เพิ่งแน่ใจ ตอนนี้เพิ่งไม่อยากให้ชีวิตตัวเองอยู่ในกรอบของใครอีกแล้ว
ๆโอเค ถ้าพึ่งแน่ใจงั้นอาจารย์จะหาทางช่วยพึ่งได้กลับมาเรียนต่อนะ
ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
พึ่ง
ไอมาได้ไงอ่ะ
ก็ตาม GPS พึ่งมาไงพึ่งไปไหนไอ้รู้หมดแหละ
นี่ไอแอบติดตามพึ่งตลอดเลยเหรอ
ใช่ ไม่ว่าพึ่งจะไปที่ไหนทำอะไรไอ้ก็ต้องรู้ แล้วนี่อะไรอ่ะ จะเรียนต่อโดยไม่บอกไอ้เหรอ
นี่มันชีวิตของพึ่งนะไอ ทำไมเวลาพึ่งจะทำอะไรต้องขออนุญาตไอด้วยอะ
เพราะไอซ์เป็นคนให้ชีวิตใหม่พึ่งไงพึ่งควรขอบคุณไอซ์ไม่ใช่ทำอะไรลับหลังแบบนี้
ชีวิตใหม่งั้นเหรอ ชีวิตที่พึ่งต้องทำตามสิ่งที่ไอขีดไว้ ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิด ตัดสินใจอะไรเองงั้นเหรอ
ใจเย็นก่อนนะที่นี่มหาลัย
ไม่ต้องมายุ่ง นี่มันเรื่องของผัวเมีย
ผมไม่รู้หรอกนะว่าพวกคุณสองคนทะเลาะอะไรกันมาแต่ที่นี่มหาลัยมันไม่เหมาะสม
อาจารย์คะพึ่งต้องขอโทษด้วยนะคะ ไอพอได้แล้ว
ได้ จะเรียนต่อก็ตามใจ แต่จำเอาไว้นะ พึ่งจะต้องเสียใจที่เลือกต่อต้านไอ
ยาย
แล้วนี่หนูมาได้ยังไงเนี่ย ไอล่ะ
หนูตัดสินใจแล้วค่ะแม่ หนูจะกลับมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะคะ ที่ที่มีแค่แม่ หนู และก็ซิว แล้วตอนนี้ซิวเขาก็ปิดเทอมอยู่ ทำเรื่องย้ายโรงเรียนได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าจะซ้ำชั้นใหม่
ถ้าลูกไม่มีความสุขก็ออกมา ลูกไม่จำเป็นต้องทนอยู่ตรงนั้นนะลูก
พึ่ง ออกมานะพึ่ง พึ่ง พึ่งจะกลับมาที่นี่อีกทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าพึ่งอยู่กับไอแล้วพึ่งไม่มีความสุขเลยไง ไอบอกจะดูแลพึ่งกับลูกอย่างดี แต่ไอบังคับพึ่งกับลูกทุกอย่างเลยอะ พึ่งจะไม่ทนแล้ว เราเลิกยุ่งกันเถอะ ส่วนเรื่องลูกอะพึ่งดูแลได้ ถ้าไอจะเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตพึ่งพังลงอะ ไอก็ออกไปเถอะ
แต่อย่าลืมนะ ไอซ์เป็นคนให้ชีวิตใหม่กับพึ่ง ชีวิตที่มันดีกว่าเดิมอ่ะ
ชีวิตใหม่เหรอ พึ่งอะทนเพื่อลูกนะ แล้วก็คิดว่าไอจะทำเพื่อลูกเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่เลย แล้วที่ไอบอกว่ารักพึ่ง รักครอบครัว แต่จริงๆอะไอรักตัวเอง
พึ่ง
หนูอยากกลับมาอยู่กับแม่กับยายที่นี่ หนูไม่อยากอยู่ที่นั่นแล้ว
ต่อจากเนี้ย เราไม่ต้องมาเจอกันอีก กลับไปได้ละ
ไปสิ ถ้ายังไม่ไปฉันจะแจ้งตำรวจ ไม่เป็นไรนะ แม่เชื่อว่าลูกเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้ว
อืออกมาหาแม่มีอะไรคะ
ไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่จะมาให้กำลังใจแม่
ขอบคุณนะลูก นี่ถ้าแม่ไม่มีซิวนะ แม่ก็คงมาตรงนี้ไม่ได้หรอก
ขนมจ้า ลูกแม่เก่งที่สุดแล้ว ตั้งใจเรียนให้เต็มที่นะลูก
แม่เรียนเหนื่อยไหมคะ
ก็มีบ้างแหละ แต่พอแม่เห็นหน้าซิวเห็นหน้าแม่นะ ก็หายเหนื่อยแล้ว
กินขนมก่อนนะ อ่านหนังสือนานๆเดี๋ยวจะปวดหัว
ขอบคุณค่ะ
อ้าว แล้วของหนูล่ะ
ก็กินด้วยกันนี่ไงจ้าคุณหลาน
แหมพึ่งตั้งแต่ได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลยนะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ขอบคุณทุกคนนะ ที่คอยช่วยเหลือฉันมาตลอดเลยอะ
ว่าแต่แกเหอะทำยังไงมาเนี่ยกลับมารอบเนี้ยได้เลื่อนขั้นเลย
ฉันก็กลับไปเรียนต่อให้จบนั่นแหละ พอฉันจบฉันก็เอาวุธมายื่นให้บริษัท
โหดีอ่ะไว้เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวไปโรงเรียนบ้างดีกว่าเผื่อจะได้เลื่อนตำแหน่งกับเขาบ้าง
เอาสิ
ฉันยินดีกับแกด้วยนะผึ้ง ทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงาน
ฉันเองก็เหมือนกันนะขอให้ชีวิตแกหลังจากเนี้ยมีแต่เรื่องดีๆนะ
ขอบใจพวกแกมากนะ
เออแล้วไอมันได้กลับมาหาแกบ้างหรือเปล่า
ก็ ไม่
พึ่ง
ไอ้ มาได้ไงอ่ะ
ไอมาสั่งของให้ลูกค้า ก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมาเจอพึ่งที่นี่ ได้ข่าวว่าเรียนจบแล้วนี่ แถมยังได้เลื่อนตำแหน่งอีกด้วย ยินดีด้วยนะ
อืม
พึ่ง ตอนนั้นไอขอโทษนะ ที่ไอไม่เคยฟังพึ่งเลย
ช่างมันเถอะไอ้ อะไรที่มันเป็นอดีตอ่ะ ก็ปล่อยมันไป
พึ่งกลับมาหาไอได้ไหม ไออยากเจอลูก ไออยากอยู่กับพึ่งนะ ไอสัญญาว่าครั้งนี้
เลิกพยายามเถอะไอซ์ ตอนนี้พึ่งกับลูกมีความสุขดีมากอยู่แล้ว
แต่
พึ่งขอโทษนะ พึ่งต้องไปทำงานต่อ
เดี๋ยวสิพึ่ง พึ่ง พึ่ง
แม่ภูมิใจในตัวหนูนะลูก
แม่หนูเก่งที่สุดเลย
ต่อไปนี้แม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุดนะลูก ขอบใจพวกแกด้วยนะที่มาร่วมแสดงความยินดีกับฉัน
รับปากไว้แล้วก็ต้องมาสิ
เก่งมากเลยนะพึ่งที่สู้มาถึงวันนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์ นะทุกคนมาถ่ายรูปกันดีกว่า